Dog Gone หนังที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริง เรื่องราวของหนุ่มไร้ฝันกับหมาเพื่อนซี้ เมื่อหนุ่มมหาลัยคนหนึ่งตัดสินใจที่รับน้องหมาตัวหนึ่งมาเลี้ยง แต่ทว่าวันหนึ่งเจ้าหมาตัวนี้มันก็ได้หายตัวไป จึงทำให้การเดินทางของเขาในการที่ออกตามหาหมาที่เขารัก มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ฟิลดิ้งหนุ่มสุดชิลที่กำลังเรียนมหาลัยปีสุดท้าย ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ และในขณะที่พระเอกกำลังนั่งคุยกับเพื่อนซี้ของเขาอยู่ที่สนามหญ้า พอพระเอกเขาเห็นน้องหมาตัวหนึ่ง เขาก็เลยพูดบอกเพื่อนของเขาไป ว่าฉันก็อยากจะมอบความรักของฉันให้กับใครสักคนหนึ่ง และในเมื่อแฟนเก่าของฉัน เธอก็ไม่ต้องการมัน ฉันก็เลยอยากจะมอบให้กับเจ้าตู่ที่ฉันนั้นอยากจะรับเลี้ยง และพอเขาพูดจบ พระเอกเขาก็ชวนเน็ตไปที่บ้านสงเคราะห์สัตว์ ซึ่งถึงแม้ว่าเพื่อนของพระเอกจะพยายามพูดเตือนเขายังไง ว่าเจ้าหมามันก็ต้องอาบน้ำและไหนจะต้องหาข้าวหาน้ำให้กับมัน และอีกทางก็ต้องพามันไปฉีดยา แต่ไม่ว่าทางด้านเน็ตจะพยายามพูดเตือนพระเอกยังไง เขาก็ไม่สนใจ และทันทีที่พระเอกเจอเจ้าหมาลาบราดอร์ตัวหนึ่ง เขาก็รีบตรงดิ่งไปขอรับเลี้ยง พร้อมกับตั้งชื่อให้มันว่าเจ้ากองเกอร์ แต่การทักทายแรกของเจ้ากองเกอร์นั้น มันก็กลับฉี่ใส่ทางด้านเน็ตเพื่อนของพระเอกจนหมดก๊อก แหมกับคนมันตื่นเต้นนี่เนาะ และพอพระเอกเขากลับไปถึงที่บ้านพัก เขาก็เลยรีบจัดงานปาร์ตี้ เปิดตัวให้กับสาวๆได้รู้ว่าตอนนี้ตัวเขานั้นก็มีเจ้ากองเกอร์เป็นเพื่อนซี้คนใหม่ ซึ่งทุกคนในงานเลี้ยงต่างก็ร้องตะโกนเรียกชื่อเจ้ากองเกอร์ และหลังจากนั้นเจ้ากองเกอร์มันก็ตามพระเอกไปทุกที่ ไม่ว่าจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัย หรือจะเล่นโยคะ โยนบอลกันอย่างสนุกสนาน แต่พระเอกเขากลับไม่คิดที่ทำการล่ามเชือกหรือเดินจูงเจ้ากองเกอร์ไปไหนมาไหน เพราะเขาก็คิดว่าการเลี้ยงสัตว์ในสไตล์ของเขานั้น มันก็คือการปล่อยให้เจ้าหมาตัวนี้เป็นอิสระเดินไปไหนมาไหนได้ตามใจ แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าทันทีที่พ่อกับแม่ของพระเอก พวกเขารู้ว่าลูกของพวกเขานั้นก็แอบเลี้ยงหมาในบ้านพัก จึงทำให้พ่อของพระเอกก็เลยพูดบ่นสวดกับพระเอกยกใหญ่ ร้องกับพูดบอกกับพระเอกไป ว่าแกก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วจะนับกับภาษาอะไรกับเจ้าหมาตัวนี้ เพราะพ่อกับแม่ของพระเอก พวกเขาต่างรู้ดีว่า ลูกชายของเขาคนนี้นั้น เขาก็ไม่เอาไหน ขนาดวันรับปริญญาจบการศึกษา พระเอกเขาก็ยังตื่นสายมารับปริญญาไม่ทันเลยและหลังจากที่ชีวิตของเด็กมหาวิทยาลัยจบลงเนื่องจากพระเอกเขาก็ยังไม่อยากทำงานและก็ยังไม่อยากเรียนต่อป.โทเหมือนกับเพื่อนคนอื่น และเนื่องจากตัวของเขาในตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความฝันหรือจุดหมายในชีวิตของเขานั้นมันก็คืออะไรกันแน่ จึงทำให้พระเอกก็เลยต้องตัดสินใจที่จะพาเจ้าเพื่อนซี้สี่ขาของเขาย้ายกลับมาพักอยู่กับพ่อและก็แม่ในเวอร์จิเนียแต่โดยความซนของเจ้ากองเกอร์จึงทำให้มันนั้นก็ถูกเด้งให้ไปอยู่ที่ด้านนอกสนามหญ้าแถมพ่อของพระเอกในตอนนี้เขาก็ยังพยายามที่ใช้เทคโนโลยีปลอกคอไฟฟ้าพร้อมกับเสาเซ็นเซอร์ที่ติดเอาไว้รอบบ้านเพื่อคอยสอนให้กับเจ้ากองเกอร์นั้นให้ได้เรียนรู้ว่าห้ามให้มันนั้นออกไปไหนเกินกว่าสนามหญ้าหน้าบ้านของพวกเขาแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยีนี้มันก็จะไม่สามารถหยุดยั้งความซนของเจ้ากองเกอร์ได้ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้มันจึงทำให้แม่ของพระเอกเธอก็ย้อนนึกถึงน้องหมาตัวแรกของเธอนั่นก็คือเจ้าโอจิหมาสายพันธุ์อากิตะซึ่งมันก็แน่นอนล่ะเจ้าตูบรักอิสระอย่างเจ้ากองเกอร์มันก็ป่วนพ่อกับแม่ของพระเอกไปทั่วไม่ว่าจะตอนที่พวกเขาประชุมหรือแม้แต่ตอนที่แม่ก็กำลังปูผ้าคลุมที่นอนอยู่เจ้ากองเกอร์นั้นมันก็เล่นซนทุกอย่างอย่างสนุกสนานและสิ่งที่เจ้ากองเกอร์ชอบที่สุดนั้นนั่นก็คือการงับโดนัทของโปรดของมันที่กลางอากาศแต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เจ้ากองเกอร์ก็กลัวไม่ต่างกับเจ้าหมาตัวอื่น นั่นก็คือเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าและเพียงเวลาไม่นานพวกเขาก็พบว่าเจ้ากองเกอร์มันก็ป่วยจนไม่ยอมกินข้าวหรือขนมที่มันชอบซึ่งในตอนนี้เจ้ากองเกอร์มันก็ไม่ต่างกับสมาชิกในครอบครัวของพระเอกซึ่งพอพวกเขาเห็นว่ามันก็ป่วยเป็นโรคแอดดิสันหัวใจของพวกเขาแต่ละคนนั้นมันก็แทบแตกสลายซึ่งไอ้โรคที่เจ้ากองเกอร์กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นั้นมันก็คือภาวะพร่องฮอร์โมนต่อมหมวกไตซึ่งมันจะทำให้มันเจ็บปวดและความดันโลหิตต่ำ และเจ้าโรคนี้มันต้องได้รับการฉีดยาทุกๆ30วัน แต่ด้วยความใจสู้ของเจ้ากองเกอร์มันก็เลยกลับมาแข็งแรงได้ราวกับปาฏิหาริย์จนหมอทุกคนนั้นต่างก็ต้องประหลาดใจที่มันสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งหลังที่เจ้ากองเกอร์กลับมาถึงที่บ้าน ครั้งนี้มันก็เลยได้รับการดูแลและเอาใจใส่เพิ่มขึ้นแบบยกกำลังสองแต่ทว่าหลังจากนั้นตอนที่พระเอกกับเพื่อนซี้สมัยเรียนของเขาพาเจ้ากองเกอร์ออกไปเดินเขาที่อุทยานแอปเปลิเชียนในเวอร์จิเนียซึ่งพอเจ้ากองเกอร์เจอสุนัขจิ้งจอกที่ด้านในป่ามันก็แน่นอนล่ะที่มันนั้นจะรีบวิ่งกวดไล่ และพอพระเอกรู้ตัวอีกทีเจ้ากองเกอร์นั้นมันก็หายไปซะแล้วไม่ว่าเขากับเน็ตจะพยายามเดินป่าออกตามหามันยังไงพวกเขาก็หามันไม่พบ และทันทีที่ฟ้ามืดลงพระเอกเขารีบมาขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของเขา จึงทำให้พระเอกเขาก็โดนพ่อกับแม่ด่าสวดยับเพราะเนื่องจากอีก20 วันเจ้ากองเกอร์มันก็ต้องกลับไปฉีดยาและถ้าหามันไม่เจอภายในช่วงเวลานี้เลยละก็เจ้ากองเกอร์มันก็อาจจะต้องตาย มันจึงทำให้แม่ของพระเอกนั้นเธอก็เลยย้อนนึกถึงเจ้าโอจิเพราะเนื่องจากตอนที่เธอยังเป็นเด็กที่บ้านของเธอนั้นพวกเขาก็ไม่ชอบหมาจึงทำให้เจ้าโอจิก็เลยถูกเนรเทศให้นอนนอกบ้านท่ามกลางความหนาวเหน็บแต่ด้วยความรักของเธอ แม่ของพระเอกในตอนนั้นเธอก็เลยตัดสินใจที่ขัดคำสั่งของแม่พร้อมกับแอบพาเจ้าโอจิเข้ามานอนห่มผ้าห่มและนอนเตียงเดียวกันกับเธอ และภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาแม่ของพระเอกเธอจึงอาสาที่จะเป็นแกนนำในการค้นหาในครั้งนี้ส่วนทางด้านพระเอกและก็พ่อของเขานั้นพวกทั้งคู่ต่างก็ช่วยกันตามหาเจ้ากองเกอร์ใกล้ๆกับพื้นที่ที่มันหายตัวไปแต่เนื่องจากพื้นที่เขตป่าแถวนี้มันก็ทั้งรกทึบและก็กว้างขวางจึงทำให้เจ้าตูบตัวนี้มันก็เลยต้องใช้ชีวิตติดอยู่ที่ด้านในป่าตามลำพัง แต่ไม่ว่าตอนนี้พระเอกกับพ่อจะพยายามเดินป่าค้นหาเจ้ากองเกอร์ยังไงพวกเขาก็หามันไม่พบ ซึ่งในค่ำคืนวันเดียวกันนี้เองเจ้ากองเกอร์มันก็ต้องอดทนกับเสียงฟ้าร้องอยู่ตามลำพัง และหลังที่พระเอกกับพ่อกลับมาตั้งหลักที่บ้านพระเอกเขาก็พูดบอกกับพ่อของเขาไปว่าผมก็รู้ตัวดีว่าผมมันก็เป็นคนที่ไม่เอาไหนในสายตาของทุกคนแต่ยังไงครั้งนี้ผมก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะตามหามันให้เจอเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเจ้าหมาตัวนี้มันมีคุณค่ากับผมมากแค่ไหน และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพระเอกเขาก็ตัดสินใจที่ยืมน้องหมาของเพื่อนพ่อนั่นก็คือเจ้ายูริเพราะเขาก็คิดว่าเจ้ายูริที่เคยเล่นกับเจ้ากองเกอร์นั้นมันก็น่าจะจดจำกลิ่นของเพื่อนซี้สี่ขาได้และหลังที่เจ้ายูริกับพวกเขาก็คว้าน้ำเหลวในการค้นหาซึ่งในระหว่างนั้นในขณะที่พระเอกกับพ่อก็กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ จู่ๆมันก็มีชายนักเดินทางคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับพ่อของพระเอกไปว่าผมก็เห็นข้อมูลที่ภรรยาของคุณได้เขียนประกาศลงเอาไว้มันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าพวกคุณนั้นต่างก็รักเจ้าหมาตัวนี้มากมายขนาดไหน ผมก็เลยตัดสินใจที่ทำใบปลิวขึ้นมาเพื่อทำการแจกจ่ายให้กับนักเดินเขาเพื่อช่วยกันออกตามหาแถมตอนนี้ข่าวการตามหาของเจ้ากองเกอร์มันก็ดังและถูกตีพิมพ์ไปยังสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ในเวอร์จิเนียคราวนี้ล่ะผู้คนต่างๆที่ได้เห็นประกาศตามหาหมาหลงต่างก็โทรเข้ามาหาแม่ของพระเอกพร้อมกับแนะนำวิธีในการตามหาเจ้ากองเกอร์ในรูปแบบต่างๆจนป้าย Post-it ของเธอนั้นมันก็ถูกติดเต็มเอาไว้เต็มบอร์ดซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีนักแกะรอยคนหนึ่งได้โทรมาพูดบอกกับแม่ของพระเอกเอาไว้ เว้ยถึงนั้นก็เอาของใช้หรือเสื้อผ้าที่มันก็มีกลิ่นตัวของพระเอกเอาวางไว้ที่หน้าบ้านและกลิ่นของมันก็จะสามารถลอยไปได้ไกลถึง10 ไมล์ ส่วนตอนนี้ทางด้านพระเอกกับพ่อของเขาต่างก็ยังคงพยายามออกเดินเท้าตามหาเจ้ากองเกอร์ต่อไป และกลางดึกของคืนวันนี้เองมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านพระเอกเขาก็จะมีอาการป่วยบางอย่างแต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมพูดบอกให้ใครรู้เพราะถ้าหากพ่อและแม่ของเขารู้ว่าตอนนี้พระเอกก็กำลังป่วยการค้นหาเจ้ากองเกอร์ในครั้งนี้มันก็อาจจะยุติลงซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าพระเอกเขาก็ไม่สนว่าการเขาจะแย่แค่ไหน ซึ่งเขาก็ต้องการแค่เพียงอย่างเดียวคือต้องการตามหาเจ้าตูบที่เขารักให้เจอซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะอาหารเม็ดที่มันกินหรือโดนัทของโปรดของมันซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าการล่อด้วยอาหารพวกนี้มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จจึงทำให้พวกเขานั้นก็ยังไม่เจอร่องรอยของเจ้ากองเกอร์แต่อย่างใดและเนื่องจากตอนนี้มันก็ผ่านมาหลายวันที่พวกเขานั้นต่างก็พยายามช่วยกันออกตามหา ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนรักและพอพ่อของพระเอกเห็นว่าสภาพของลูกเขาในตอนนี้มันก็แย่มากเขาก็ตัดสินใจที่ใช้ช่วงเวลาที่พระเอกเผลอหลับที่ด้านในรถรีบขับรถพาพระเอกกลับมาที่บ้านและทันทีที่เขาตื่นเขาก็เลยพูดบอกกับพ่อและแม่ของเขาไป ว่าเราจะถอดใจไม่ได้ถ้าเราถอดใจเจ้ากองเกอร์มันก็จะตายที่ด้านในป่าอย่างโดดเดี่ยว พอผู้ที่เป็นแม่เห็นสภาพของพระเอกที่เขาก็ไม่ยอมกินไม่ยอมนอนเธอก็เลยตัดสินใจที่พูดบอกกับพระเอกว่าแม่ก็รักเจ้ากองเกอร์แต่การค้นหาในครั้งนี้มันก็ต้องสิ้นสุดแล้วซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะมีแต่พี่สาวเขานั้นที่รู้ว่าพระเอกเขาก็มีอาการป่วยมา 2-3 เดือนแล้วทั้งไอออกมาเป็นเลือดและก็เจ็บบริเวณหน้าท้องมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนั้นก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับและในที่สุดปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นเมื่อมันก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาพร้อมพูดบอกแม่ของพระเอกไปว่าผมก็คิดว่าผมก็เห็นเจ้ากองเกอร์มาคุ้ยขยะกินที่นี่ได้ 2-3 วันแล้วและมันกินเสร็จมันก็วิ่งหายเข้าไปที่ด้านในป่าและพอพระเอกได้ยินคำพูดจากชายคนนี้ว่าเจ้าหมาตัวนี้มันก็โยนโดนัทและงับกัดกินที่กลางอากาศจึงทำให้พระเอกนั้นเขาก็รู้สึกมั่นใจว่าเจ้าหมาตัวนี้ล่ะมันต้องเป็นเพื่อนซีสีขาวของเขาเป็นแน่ซึ่งพอได้ยินแบบนี้พวกเขาทั้งสามต่างก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปที่เอเวอร์กรีนลอดเวสต์เวอร์จิเนียแต่พอมาถึง พวกเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าเจ้ากองเกอร์มันจะสามารถวิ่งหลงมาได้ไกลขนาดนี้เลยหรอเพราะระยะทางที่มันพลัดหลงมานั้นมันก็ไกลเกินกว่า111ไมล์กันเลยทีเดียวและทันทีที่พระเอกพยายามตะโกนเรียกชื่อของมันอย่างสุดเสียง ทันใดนั้นเจ้ากองเกอร์มันก็โผล่มาจากพุ่มไม้และพอมันเห็นหน้าของเจ้านายผู้ที่รักมันที่สุดพวกคนทั้งคู่ต่างก็รีบวิ่งเข้ามาพร้อมกับโอบกอดกันด้วยความดีใจ ราวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงเพราะความพยายามของครอบครัวของพระเอกในการออกตามหาเจ้ากองเกอร์แบบไม่ลดละ แต่ทันทีที่พวกเขากลับมาถึงที่บ้าน พระเอกเขาก็ล้มหมดสติลงต่อหน้าต่อตาของทุกคน และหลังที่พวกเขานำตัวของพระเอกรีบมาส่งที่โรงพยาบาลทางด้านคุณหมอเขาก็พูดบอกกับพ่อและก็แม่ของพระเอกไปว่าเคสนี้ต้องทำการผ่าตัดเอาลำไส้ใหญ่ออกบางส่วนและถ้าหากเขามาถึงโรงพยาบาลช้ากว่านี้เลยละก็เขาก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้และคำถามที่โดนใจที่หมอได้ถามกับพ่อของพระเอกไปว่ามันก็มีเหตุผลอะไรกันทำไมถึงได้พาตัวของเขามาส่งที่โรงพยาบาลช้าขนาดนี้ จึงทำให้พ่อของพระเอกเขาก็เลยพูดตอบกลับคุณหมอคนนี้ไป ว่ามันก็เป็นเพราะลูกชายของผมก็ต้องการออกตามหาหมาของเขาให้เจอ ซึ่งนั่นมันจะทำให้หมอก็เลยตัดสินใจที่โชว์รูปหมาที่บ้านของเขา ว่าตัวของเขานั้นก็รู้ดีว่าหมาที่เขารักมันก็มีค่ากับมนุษย์อย่างเราเรามากมายขนาดไหน และหลังที่พวกเขาเข้ามาเยี่ยมพระเอกที่ด้านในห้องพักฟื้นทางด้านพ่อของพระเอกก็ตัดสินใจที่จะอุ้มพาเจ้ากองเกอร์นั้นมานอนเป็นเพื่อนของพระเอกเพื่อที่ว่ามันก็คือขวัญและกำลังใจให้พระเอกนั้นจะได้รีบแข็งแรงพร้อมกับรีบลุกมาเล่นกับเจ้ากองเกอร์ได้ไวๆและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เจ้ากองเกอร์มันก็ไม่เคยได้แยกจากครอบครัวของพระเอกอีกเลยเพราะนี่แหละคือสายสัมพันธ์และพลังของคนรักสัตว์ระหว่างคนกับเจ้าตูบสี่ขาที่ชื่อว่าเจ้ากองเกอร์และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ